ฝากกดไลค์กดติดตามให้ที ช่องป๊อปปี้นี้ สาระดีเต็มเปี่ยม ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้หนุ่มป๊อปปี้ Channel ให้ยืนต่อแถวเข้ามาหาป๊อปปี้ Channel
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel POPPY IT นะครับ วันนี้นะครับใครที่เจอประสบปัญหาการขึ้น StreamYard นะฮะขึ้นหรือแจม StreamYard นะครับ ไม่สามารถเปิดกล้องได้นะครับ มือถือของเรานะครับ มาดูที่การอัปเดตเวอร์ชันถ้ามือถือเครื่องเก่านะครับ การอัปเดตเวอร์ชันได้แค่นี้สูงสุดได้แค่นี้ครับ ดูเวอร์ชันของมือถือด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีนี้ผมประสบปัญหาคืออะไรรู้ไหม ขึ้น StreamYard ไม่ได้ครับ กล้องนะครับถูกปิดนะครับ เดี๋ยวให้เราเดี๋ยวลองดูนะครับ test นะครับ test ลอง test นะครับ test ปุ๊บกดไปนะครับ ลองดูนะฮะอันนี้ผมทำการสมัครและขึ้นใหม่ดูมันมีปัญหานิดนึงคือไอแอประบบกองลองอนุญาตทั้งหมดนะฮะอนุญาตกล้องด้วยนะฮะอนุญาตจำเป็นต้องใช้นะครับ กล้องต้องอนุญาตนะครับ ไหนทำไมกดไม่ได้ล่ะแป๊บหนึ่งกล้องต้องอนุญาตนะครับ มาคลิกตรงนี้อนุญาตนะครับนะครับ ทีนี้มันขึ้นไม่ได้นะครับ เรา มันเป็นสีแดงเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ยังไงก็ตัดต่ออยู่แล้วนะครับ เอาให้ดูเลยว่ามันเป็นอะไรนะครับ พอดีผมพรการติดตั้งปุ๊บเจ้าแอปหยุดการทำงานงึดไหลโอเคนะครับ ทีนี้เราจะแก้ยังไงนะฮะเห็นไหมฮะก็จะมีคำว่าหยุดกันเห็นไหมฮะอัปเดตนะครับมาที่นี้มาที่จุด3จุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันอัปเดตนะครับ ไม่ให้เจ้า Google Chrome อัปเดตนะครับ เปิดใช้การอัปเดตให้เราติ๊กนะครับ ให้เราติ๊กนะครับ ให้มันเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยเลยแหละนะครับมันมีปัญหาตรงที่ระบบนะครับ โทรศัพท์บางทีก็จะรวนๆไปหน่อยนะครับ บางทีเราถอนการติดตั้ง Google Chrome ปุ๊บ เจ้าแอปนะครับแล้วแอปอัดหน้าจอไม่ทำงานนะครับ มันแปลกที่ตรงไหนไม่รู้ระบบใหม่มากนะครับ ใหม่จน <laughs> จะใช้ยากทุกทีนะครับ เวลาจะอัดหน้าจอแต่ละทีเนี่ยครับอ่ะโอเคครับ มาที่ Google Chrome ครับ ของใครเคยเป็นไหมล่ะอัดหน้าจอกว่าจะอัดเสร็จก็จะตัดต่อจะทำอะไรโอ้โห กดจนเสร็จอ่ะทีนี้มาใช้คอมผมใช้คอมนะครับใช้คอมเลยทำคอมบางทีผมจะทำวิธีการตัดต่อวิธีการตั้งสร้างเพจวิธีการอะไรที่เกี่ยวกับ KineMaster ปุ๊บ มันจะหลุดผมก็เลยใช้คอมอ่ะเป็นตัวนั่นเลยเป็นตัวใช้ให้ อะไร โอเคนะฮะเราลงชื่อใช้งานปกตินะครับ คือมันมีปัญหาคือ เรา จะ ส่งผลวิเคราะห์อะไรประมาณนี้มันก็หลุดนะครับ ซึ่งไม่รู้จะนี้มาหน้า StreamYard นะครับ StreamYard โอเคนะครับเดี๋ยวจะใส่รหัสผ่านนะฮะกรอกอีเมลกรอกใครเรียบร้อยเนาะจะขึ้น StreamYard นะครับ ถอนการติดตั้งดูนะฮะลองถอนการติดตั้งดูนะครับ จะใส่อีเมลก่อนนะแป๊บหนึ่ง ล็อกอินให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แป๊บหนึ่งใส่รหัสก่อน โอเคนะครับถ้ามันขึ้นหน้านี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ มาจิ้มที่นั่นเลยนะครับขึ้นยังไงต่อ ผมก็ลืมไลฟ์ต่อ ผมก็ลืมแล้วนะ มาติ๊กเว็บไซต์เดสก์ท็อปเหมือนเดิมอะลืม มีปัญหาหงุดหงิดมัน โอเคนะโอเคได้แล้วนะครับนี่ กล้องก็สามารถเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เจอปัญหาคืออนุญาตให้มันหมดนะครับอนุญาตให้อะไรวิดีโอพวกอะไรให้มันเสร็จนะครับ โอเคปิดไมค์ก่อน ปิดกล้องด้วย พิมพ์นะฮะพิมพ์ชื่อป๊อปปี้ครับ พิมพ์ชื่อป๊อปปี้นะครับทีนี้ให้เรามา ทำการสีฟ้านี่แหละตัวสีฟ้าที่ทำการที่จะขึ้นเนี่ย หน้าตานะครับเปิดกล้องได้ไหม ปึ๊บเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ก็เปิดได้นะครับเราก็จิ้มตามปกติเนี่ยแหละนี่เราจะขึ้นเนี่ย เอาขึ้นยังไงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้า StreamYard นะครับ ก็ ใครที่ต้องการที่จะขึ้น StreamYard แต่ มันขึ้นไม่ได้นะครับเป็นเหมือนที่ผมได้คาดคิดนะครับ ก็ลองดูนะครับลองถอนการติดตั้งดูนะครับเพื่อจะใช้ได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อขอบคุณที่การรับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Poppy IT ที่จริงก็ Poppy Channel แหละแต่ก็ IT เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพราะผมก็เก่งด้านนี้ก็จะเก่งบ้างไม่เก่งบ้างก็แล้วแต่ ถ้าชี้แนะอะไรก็มีปัญหาด้านอะไรก็ นะครับ แนะนำได้นะครับ เก่งก็ไม่ค่อยเก่งปันเท่าไหร่หรอกนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่การรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม